ไงล่ะ คนที่ดูไบอ่ะ เป็นยังไงบ้าง สบายดีอยู่หรือเปล่า นอนหลับไหม รู้ข่าวยังว่าประเทศไทยเขาฉีดวัคซีนได้ครบ 100 ล้านโดสแล้วนะ ไงล่ะ ดูถูกเขาไว้เยอะนี่ ว่าเขาไว้เยอะนี่ สบประมาทเขาไว้เยอะนี่ ว่าเขาบริหารแย่ บริหารห่วย นายกโง่งั้นโง่งี้ ดูถูกเขาไว้ ประมาทเขาไว้ สบประมาทเขาไว้ ใส่ร้ายป้ายสี ดิสเครดิตเขาสารพัดสารเพที่จะว่าให้เขา แล้วตอนนี้เป็นไง เห็นผลงานเขาหรือยัง คนโง่ที่คุณว่า คนโง่ที่พวกคุณดูถูก เป็นไง เขาทำสำเร็จแล้วนะ ฉีดวัคซีนครบ 100 ล้านโดสภายในสิ้นปีอย่างที่เขาพูดเอาไว้ ก่อนด้วยซ้ำ เห็นไหม วันนี้วันที่ไหน 21 เขาทำเสร็จที่ 19 แล้ว ยังไม่ถึงสิ้นปีเลย สำเร็จแล้ว 100 ล้านโดสเป็นที่เรียบร้อย ไม่มีทางอะ ไม่มีทางทำสำเร็จได้หรอก เดี๋ยวว่าจะฉีดวัคซีน 100 ล้านโดสเลย หาวัคซีน 100 ล้านโดสมากองให้ได้ก่อนเถอะภายในสิ้นปีเนี้ย ไม่มีทางทำสำเร็จหรอก บริหารห่วยๆอย่างเงี้ย แย่ๆอย่างเงี้ย 100 บาทเอาขี้หมากองเดียว ใครเป็นคนพูด ใครเป็นคนว่า พูดแล้วต้องรับผิดชอบนะ เป็นผู้นำอะ ต้องรับผิดชอบคำพูดตัวเองนะ ไอ้ขี้หมากองนั้นอะ สรุปยังไง จะให้ส่งไปให้ไหม ส่งที่อยู่มาได้นะ เดี๋ยวส่งไปให้ ลงทุนเสียค่าส่งเองเลย เอาสิ ขี้หมาหน้าบ้านเยอะ เดี๋ยวจะแพ็คส่งมาให้อย่างดีเลย อย่าเที่ยวดูถูกคนอื่นเขา อย่าเที่ยวว่าคนอื่นเขา เดี๋ยวยกตนข่มท่าน อย่าขี้โม้โอ้อวด อย่าอวดเก่งอวดฉลาดอยู่คนเดียว คนอื่นเขาฉลาดเขาเก่งกว่าคุณเยอะแยะ แต่เขาไม่พูด เขาทำเลย เขาไม่พูด เขาไม่มาโอ้อวดอยู่หรอก เขาทำ มีผลงานออกมาให้เป็นที่ประจักษ์แก่สายตาประชาชน ค่าของคนอยู่ที่ผลของงาน หนทางพิสูจน์ม้า กาลเวลาพิสูจน์คน ดูไว้ จำไว้ อย่าเที่ยวว่าใคร อย่าเที่ยวดูถูกใคร ให้อำนาจผมสิ ให้อำนาจผมไหม ผมจะไปเจรจาให้ มันอยู่ที่การเจรจา ยังไงล่ะ เขาไม่ต้องคุยหรอกลุงอะ เขาทำไปเรื่อยๆ ผลงานเขาอะ เยอะแยะ ถนนหนทาง ทางด่วน มอเตอร์วงมอเตอร์เวย์ สารพัดสาย สนามบงสนามบิน หลายสนามบินที่เขาทำใหม่ สร้างใหม่ ปรับปรุงใหม่ รถทางด่วนความเร็วสูง ถนนคูคลองในกรุงเทพอะ สะอาดสะอ้านเรียบร้อย สุดยอด ลุงตู่บริหาร